นายแพทย์เก่งพงศ์ตั้งอรุณสันติ เชอร์เซอรี่โฮม จับมือนายแพทย์สุวานิชเตรียมชาญชูชัย โรงพยาบาลวิมุตนำนวัตกรรมหุ่นยนต์ฟื้นฟูการเดิน สร้างสุขภาพดี หนึ่งร้อย ปี คุณก็มีได้ Aging Wellness All Gen Enjoy เรียกได้ว่าเป็นความร่วมมือครั้งยิ่งใหญ่ของการสร้างแรงบันดาลใจให้การดูแลสุขภาพเป็นเรื่องง่าย โดยงานนี้นายแพทย์เก่งพงศ์ตั้งอรุณสันติ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลเฉพาะทางประเภทผู้สูงอายุ เชอร์เซอรี่โฮม ร่วมจับมือกับนายแพทย์สุวานิชเตรียมชาญชูชัย ผู้อำนวยการโรงพยาบาลวิมุตนำนวัตกรรมหุ่นยนต์ที่ช่วยในการเดิน โดยมีศาสตราจารย์ดรวิบูลย์แสงวีรพันธ์สิริ หัวหน้าศูนย์ Regional Center of Robotics Technology ได้จัดกิจกรรมสุขภาพดีร้อยปี คุณก็มีได้ Aging Wellness All Gen Enjoy อัดแน่นไปด้วยพลังบวกและไอเดียดูแลสุขภาพ เพราะอายุ หนึ่งร้อย ปีไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่เป็นเป้าหมายที่เราสร้างได้ค่ะ
ผมนายแพทย์เก่งพงศ์ตั้งรุ่งสันตินะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลผู้สูงอายุเชอร์สลีโฮมนะครับวันนี้เองก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับที่ได้มามีส่วนร่วมในการ Open House นะครับที่โรงพยาบาลวิมุตชั้น สิบ นะครับคลินิกกายภาพบำบัดนะครับซึ่งก็เป็นความร่วมมือกันนะครับระหว่างทางเชอร์สลีโฮมกับทางโรงพยาบาลวิมุตนะครับแล้วก็ทางคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬาด้วยที่จะได้นำเอานวัตกรรมใหม่นะครับที่จะเป็นการใช้หุ่นยนต์เนี่ยเข้ามามีส่วนผสมผสานในการร่วมการฟื้นฟูผู้สูงอายุนะครับซึ่งเราก็อยู่ในสังคมผู้สูงอายุแล้วนะประเทศไทยแล้วก็เห็นว่ากลุ่มผู้สูงอายุมีความจำเป็นต้องการในเชิงด้านการฟื้นฟูโรคต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นด้านหลอดเลือดสมองนะครับกลุ่มที่มีปัญหาเรื่องอ่อนแรงนะครับรวมไปถึงด้านระบบประสาทต่างๆเนี่ยที่จะได้นำนวัตกรรมจากฝีมือคนไทยนะครับจากนักวิจัยไทยเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับเพื่อที่จะได้สู่สังคมร้อยปีอย่างมีความสุขครับ ครับโรงพยาบาลวิมุตเนี่ยก็เป็นโรงพยาบาลชั้นนำนะครับซึ่งก็ได้เปิดใหม่นะครับแล้วก็มีแนวคิดเหมือนกันกับทางเชสซี่โฮมคือว่าเราอยากที่จะเป็น affordable healthcare ให้กับคนไทยให้ได้นะครับเพราะว่าจริงๆในแง่ของการดูแลผู้สูงอายุเนี่ยครับเราจะต้องมีความต่อเนื่องเราจะต้องมีการใช้นวัตกรรมเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการฟื้นฟูเนี่ยเพราะฉะนั้นการที่เราได้นำเอานวัตกรรมจากคนไทยนะครับมาสู่เรื่องการปฏิบัติจริงในภาคปฏิบัติในภาคเอกชนได้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ทางเชสซี่โฮมเนี่ยมีความคาดหวังนะครับแล้วก็ได้มาร่วมกับทางวิมุตเนี่ยก็รู้สึกว่าเป็นการทำเป็นการ partner กันเนี่ยอย่างแท้จริงนะครับเราสามารถที่จะส่งต่องานบริการที่ดีให้สู่สังคมไทยได้
ครับก็โรงพยาบาลวิมุตนะครับนะอย่างที่อาจารย์เก่งพงศ์ได้บอกครับ เราต้องการจะเป็นโรงพยาบาลที่ affordable นะครับแล้วก็ที่ trusted healthcare ที่สามารถดูแลผู้สูงอายุได้นะครับดังนั้นเรามองหานะครับนวัตกรรมใหม่ๆนะครับแล้วก็ มืออาชีพในการดูแลของการดูแลสุขภาพได้อย่างดีที่สุด การกายภาพบำบัดเนี่ยอาจารย์เก่งพงศ์ก็อยู่ในวงการที่เป็นมืออาชีพอันดับหนึ่งหนึ่งอันดับต้นๆของประเทศไทยเลย ดังนั้นเนี่ยการร่วมมือกันนะครับจะทำให้สามารถเราสามารถ delivery นะครับ สุขภาพที่ดีให้กับประชาชนทั่วไปได้มากที่สุดครับผม
ค่ะ
เมื่อเรามีอุปกรณ์ที่ดีนะครับแล้วก็มีทีมแพทย์ที่เก่งๆนะครับนะการมาใช้บริการเนี่ยก็ต้องได้รับผลลัพธ์ที่ดีมากๆนะครับนะโรงพยาบาลเราเนี่ยอยู่ใจกลางเมืองนะครับเราก็หวังว่านะครับนะประชาชนของเราทั่วไปผู้สูงอายุทั่วไปนะครับสามารถมาใช้บริการได้ง่ายนะครับนะและอยู่ในราคาที่สมเหตุสมผลนะครับได้รับการบริการที่ดีนะครับก็หวังว่าทุกๆท่านนะครับจะสามารถมาใช้บริการได้อย่างมีความสุขครับผม
ก็ผมก็เป็นตัวแทนของคณะวิศวกรรมศาสตร์จุฬานะครับ ก็คือเริ่มต้นเนี่ยเรา คณะวิศวกรรมศาสตร์เนี่ยได้ร่วมมือกับคณะแพทย์ จุฬานะครับในการพัฒนา product ตัวนี้ขึ้นมา แล้วก็มีการ ทำ clinical test กับผู้ป่วยแล้วนะครับ ก็สามารถมั่นใจได้ว่า product นี้มีความปลอดภัย แล้วก็ผู้ป่วยสามารถใช้งานได้อย่าง มีประสิทธิภาพนะครับ นอกจากนี้ตัว product เนี่ยเราก็ยังได้ เห็นความสำคัญของความปลอดภัยได้ส่งไปทดสอบมาตรฐานระดับนานาชาติ ไม่ว่าจะเป็น ไอ อี ซี หรือว่า กระบวนการผลิตที่ได้มาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งสามสี่แปดห้า นะครับ นอกจากนี้ตัว หุ่นยนต์ของเราเนี่ยก็ ยัง ได้ผ่านการขึ้นทะเบียนกับทาง อย.แล้วนะครับ ก็ เราก็อยากให้คนไทยได้ใช้ นวัตกรรมเทคโนโลยีที่ทันสมัยนะครับ แล้วก็ ยินดีแล้วก็ขอบคุณของทางคุณหมอเก่งพลทางเชอร์ซี่โฮมแล้วก็โรงพยาบาลวิมุตมากครับที่ สนใจเอาหุ่นยนต์เรามาใช้งานครับ
ครับจริงๆก็อยากฝากนะครับถึงผู้สนใจทั่วไปนะผู้สูงวัยรวมถึงครอบครัวนะครับ ว่าใครที่มีปัญหาด้านกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับ กลุ่มที่มีปัญหาด้านระบบประสาท กลุ่มสโตรกนะครับ ซึ่งก็จะเป็นปัญหาที่พบบ่อยเป็นยาขมยาดำสำหรับหลาย ๆ บ้านนะครับเพราะว่าที่โรงพยาบาลวิมุตเนี่ยเราก็อยู่ใจกลางเมืองเลยนะครับ อยู่สะพานควายนี่เองนะครับ ก็ใครสนใจนะครับ สามารถโทรเข้ามาสอบถามปรึกษาได้นะครับ แล้วก็จะได้พบกับแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะจะได้ นำสู่กระบวนการที่จะรักษาฟื้นฟูได้อย่างเหมาะสมนะครับ เราเองก็มีความยินดีที่จะ สามารถที่จะได้พูดคุยกันนะครับเพราะจริงผู้สูงวัยหลายคนเนี่ยครับไม่ใช่มีปัญหาเฉพาะสุขภาพทางกายนะครับแต่มีด้านสุขภาพทางใจ แล้วก็การดูแลต่อเนื่องเนี่ยเป็นสิ่งที่มีความสำคัญนะครับ แล้วก็อยากที่จะให้ได้มาเยี่ยมชมนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจนะครับ สามารถจะมาเยี่ยมชมที่ ศูนย์กายภาพบำบัดนะครับบิวชั้นสิบได้นะครับ ได้ในทุกๆวันนะครับ